เหลือคนเดียวได้ไหม เหลือคนเดียวได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ลูกลูกลูก
จะบอกให้เดี๋ยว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 
รู้สึกเฟรมจะใช้เวลานานที่สุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนตอน blocking เนี่ยตอน blocking เนี่ยเฟรมไม่ยอมเฟรมไม่เข้าใจสักทีคนอื่นเข้าใจแล้วเฟรมไม่เข้าใจ
อ่ะ
ตอน blocking เฟรมไม่เข้าใจว่าจับมือยังไงเฟรมไม่เข้าใจ
เฟรมอยากอยู่กับมิจังนานๆอิจฉาเหรอ
นะ โอ้โหก็ นะครับผมพวกเรายังไม่กลับนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บูธชงชิมนะครับผมแถวๆนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอพวกเราได้ที่นั่นนะครับผมเดี๋ยวไปป้อนเกี๊ยวกุ้งกันนะฮะครับผมก็ขอขอบคุณทาง ซี พี นะครับ แล้วก็ทาง True ด้วยนะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากครับที่มาในวันนี้
ครับผมผมขออนุญาตนิดนึงนะพี่
อะไรฮะ
หมีครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับโอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หมีครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานมันเกิดเฟรม เราร้องให้พี่เบิร์ดเดย์เฟรมดีกว่า
Happy Birthday พร้อมกันดีกว่า
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Happy
Happy birthday
Birthday.
Happy birthday
เพล
โอ้โห
ง
จริงๆไอพ่นให้ด้วยอ่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากๆนะครับก็ เป็นปีที่ มีคนร้องเพลง Happy Birthday เยอะที่สุดครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ